อุ้ยหมองนี้สองดอกครับ
สองดอกครับงามๆเลย
งาม งามงามเลย
นี่ครับผม
สิว่างามเลยยังงามงามเลย
งามเลยตัวตุ่มมาหน่อยเด้อโอ้ย
อืม ขนาดดอกใหญ่อยู่
ขามันเนาะ
ใหญ่กว่านี้ก็สิบ่เห็นแน่เนาะมาเนาะ นี่ครับมาพอดอกงามตูมนึงเนาะ
ดอกงามเลยครับ งามเลยตัวเบา
งามเนาะ
โอ้ยขานั่นครับอุ้ยได้อยู่ตัวละ
เจ้า เจ้ามาไต่ไฟก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะมาเนาะ
แมนแมนอืมอีกดอกนึงครับ
สู่ยามเช้าบ่ได้เนาะ
แมนครับผมนั่น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนครับวันนี้ก็พ่อกับสองบ่าวเราครับบ่าวต้นครับ
บ่าวภูมิครับ
วันนี้จะพาไปลองหาเก็บเห็ดกับไข่เก่าครับพี่น้อง
แม่นครับมาหมายเก่าเนาะ
แมนครับแมนครับเมื่อคืนฝนบ่ตกบ่าวพุ่ม
หมายบ้าน แม่นครับ
แมนครับ
บ้านใดบ่าวต้นหมายบ้านใด
มันกุตกาครับพี่น้อง
อำเภอ
อำเภอเคืองในครับ
จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
<laughs> จังหวัดอุบลจังหวัดศรีสะเกษ
แมนครับจังหวัดอุบลครับจังหวัดอุบล
อ้าวครับมื้อนี้เราก็มาหมายเก่าครับ
แมนครับ
มาเลาะหาเห็ดเขาไข่ครับก็พอแล้วครับ
นี่ครับ ครับพอแล้วครับพี่น้อง
บ่ว่าหลายเนาะบ่าวเนาะ
เสียงคนหลายหลายพี่น้อง
ครับ
ตูมในเขาไข่โพ่นเบา
อืม อ่ะงามๆเลยนะครับเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้นะ
พี่พี่นะนะพี่น้องเอ้ย
อืม ปาด
งาม บ่าวสาวอ่อนครับ
ครับ
ไปครับ
ไปครับร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับ
ครับผมตูมงามๆไม่น้องเบาเนาะ
กลุ่มที่สองเนาะ
ตูมที่สองครับ
อ่ะ
นั่น
มีคนกันหลาย
นี่ครับผม
หลายคักหลายแน่เนาะมาเนาะ
ให้เจ้าหูว่านะเบาเนาะ
แม่นครับเบิ่งกันนะครับได้บ่
ได้อยู่ได้มาพุ่มนั่น
อืม
ดอกแข็ง
เนาะ
แม่นครับผม
ครับ ครับร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับมื้อนี้
ครับผม
ได้หน่อยได้หลายกะกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเป็นกำลังใจให้บ่าวเด้อครับ
ครับ
พ่อพี่น้องลุงป้าน้าเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเนาะ
ครับผม
ครับไปครับร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับ
ไปเลยครับ
ก็น้อยครับ อืม
เห็ดกอนดอกแข็งๆเลยบาวพุ่มนี่
ครับ เมื่อวานไม่ค่อยเอาปานใด <laughs> มื้อนี้ยามบ่ได้ครับก็เลยเอา
ผมว่าไปเอาครับ คนมันหลายเหมือนนี่
<laughs> ยามมาเต็มตาแล้ว
แมนกับผมก็เลยเอา
ครับ เห็ดแดงนี่เห็ดน้ำหมากครับ
แมนครับ
แซ่บอยู่เด้เนาะมาเนาะ
แซ่บนั่น
อืม คือจังเห็ดบดดินเนาะเห็ดเห็ดขาวดิน
แมนแมน
นี่บ่ดอกตูมได้บ่
แมนครับ เอาอยู่เบาๆ
เอาอยู่
เหมือนจังนึงบ่ให้เบาๆต้นเอาได้เบาก็ได้
<laughs> มันบานก่อน อ่ะไปครับไป
ไปครับ
นี่ครับโอ้ยดอกบางงามเลยครับ
โอ้ มางามเลยเนาะ
นี่
ที่ละครับ
ของแสบเนาะมาเนาะ
ส่วนของเสียบ
ผมว่าก็ได้อย่างหลาย
ว่านในย่างหลายเลยเนาะ
มื้อนี้สิได้หลายคือเมื่อวานบ่เนาะ
นี่ตูมนึงครับนี่บ้าพุ่ม
อ่ะแม่นบ่ไปครับเดินไปนำกันครับเฮ้ยหายก็ว่าตุ่มไง อืมยางว่าบ่ไกลนึง
อืมแซ่บเลยนี่ อืมพี่เห็ดกอนครับพี่บ้า
ครับเห็ดข้อแดงครับ
อืม
อ่ะมองเอาดอกสองดอกกันนะว่าเนาะตุ่มบกใหญ่นึงครับ
นี่ครับผมนั่น อ่าจุ่มงามเลย มันดีราคาเนาะ
ครับขาเป็นขาเนาะ
อืม แม่นครับ
ดอกเป็นดอก
อืม
อ่ะตีตื่นขึ้นมาเนาะมาเนาะ
ตีตื่นขึ้นมาแล้วเพิ่นบ่ทันทั่วก้นอยู่
ครับ <laughs> ได้สองสามดอกกันมาตีตื่นแล้ว <laughs> ไปครับปะ
ไปครับอันนี้ครับมองอีกดอกนึงครับ
อืม
โอ้ขาไหม้
โอ ย
สุดยอดเลยครับ
ขาเป็นขาเนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับเสียงคนมาแล้วครับเปล่าจักดอกอยู่นี่
สองดอกบ้าพี่
อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อครับ เขาขอมาแล้ว ไม่มาแล้วเปล่า
อืมให้กลับมาเก็บเห็ดด้วยกัน
คือจะมาเก็บเห็ด
เออครับ ครับ จุ่มๆงามๆเลยนะบ่าวเนาะ
ครับ
นี่นะ
คนหลายแห้งครับ
แม่นมื้อนี้คนหลายแฮง
เฮ้ยมาอีกดอกนึง
พูดทางหลังมาพุ่ม พูดเนี่ยไปคุณไปไกลเรา
ครับ วันนี้ไม่ได้ดอกตุ่มๆนะบ่าวเนาะ
แม่น
แต่ว่าเขามาไต่ไฟเอาครับ
อืมครับผม อืมอืมกี่หน่อยก็มีครับ
แต่ว่ากระมันอยู่นะบ่าวเนาะ
หานอยู่หมานอยู่
พอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับผม
ครับ มันนี้มีดอกเดียวครับ
อืม
เมื่อวานได้หลายดอกนะบ่าวเนาะ
แม่น ดอกนี้มึงว่าน่าสิบ่เห็นคือบ่าวนี่
ครับเนี่ย
อ้าวนี่ครับหมองนี่มีแต่ดอกงามๆนะบ่าวเนาะ
สามดอกนะบ่าวเนาะ
อืมสองสามดอกหมดแล้วบ่าวเอ้ย
ครับ มีสี่ดอกบ่
บ่มีบ่มีมีสาม มาสามจะทำหาสี่
สี่ครับดอกงามงามเลยครับ
นี่
อืม
นี่ น้องเอ้ย
คนเขาบ่มาอุ้มหนีมามาเนาะก็พอได้เก็บเนาะ
เขาเขาบ่ค่อยฮู้กันบ่าว
แม่น
แม่นมีแต่บ่าวต้นนี่แหล้ว
อืม เขามาจนแตกฉานมือ
แม่นครับ ครับผม
นะครับไปไปอุ้มไหมครับ อุ้มนี่อีกสองดอกครับเป้า
อืม ดอกงามจังบ่าว
ฝนบ่ตกค่ำคือเมื่อวานเนาะ
แม่นแม่นมื้อคืนฝนบ่ตก
ครับคือสิดอกงามครับเนาะ
เห็นบ่บ่าว
เอาเลยครับ
เอาอีนี่บ่ได้บ่บ่าว
ได้อยู่เบ้ากำลังสีว่าอยู่
เออ มันเริ่มไกลนะไปครับ
ครับผม ไปเบ้าต้นพ่อไว้อยู่ไส
อืมไม่ถึงบ่าว
ดอกงามบ่
ดอกคือกันนี่ละบ่าวงาม
อ๋อครับยางไปน้ำกันครับ
งามคือไปปล่อยละบ่าว
บ่าวต้นยางมาทางนี้เลยครับบ่าวพุ่มเอิญมาเอาบ่าวต้นมาเอาเห็ด
อืม เห็นบ่
ไป อะ
เห็ดเห็นหน้าตาดีบ่ตัวว่า
บ่
อืม
อ่ะ
เออ
ได้เนาะ
ได้ ไปครับไป
นี่อุ้มนี้ได้สามดอกครับ
ไงครับผม
ดอกงามๆเลยครับ
นะครับ
อืม
อืม
ต่อจากดอกบานเป็นดอกตุ่มเนาะเนาะ
นี่ครับผม
อืมเอียงล่ะ
อะไรอย่าง
<laughs> ไล่เบาต้นล่ะ
เดี๋ยวว่าอะไรเบาต้นนี้
อุ้มนี้สองดอกครับ
โอ้ ได้เบาๆนี่อุ้ยได้อีกตัวละ
เจ้า เจ้ามาไต่ไฟกับพวกเขาเห็นไปไหนเนาะเนาะ
แมนแมนนี่อีกดอกนึงครับ
สู่ย่ำเจ้าไปไหนเนาะ
แมนครับผมนะ แค่เจ้าเห็นมาบุตุกดอกดอกเบา
ครับ เอาหาไปครับสองเบาครับ
ครับผมเลยเริ่ม
ว่าสิเต็มตาเนาะตาใหญ่
เริ่มตีตื่นขึ้นมาแล้ว
ตาบอกใหญ่หนึ่งเหมือน
มันเปลี่ยนตาไหมพี่น้อง
ครับ
นี่ครับผมนี่สองดอกงามๆเลยครับ
อืมงามเนาะบ่าวเนาะ
นี่ แมน
แต่ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะอุ้มนี่
แมนแมน
อ่ะนี่ครับอีกดอกนึงครับ
มาพุ่มเกี่ยมเยี่ยมนี่มาต้นเห็น
อืมจังแม่น
แมนพูด
บ่าวพุ่มนี่ตัวเห็นดอกนี่
แมนอยู่ดี
บ่าวต้นเห็นดอกเดียว
นี่หาบ่
อืมบ่าวพุ่มบ่าวพุ่มนี่ดอกนึงเอ้าบ่าวต้นบ่เห็นบ่ดอกนี่ เอ้าบ่เห็นเพิ่นว่า
พี่ดอกนึงบ้าง
ใช่ล่ะบ่าว มันตั้งจินเทินอยู่เนาะ อืมสรุปว่าบ่าวต้นเห็นสองดอกบ่าวพุ่มเห็นดอกนึง
โอเคจัดไป
นั่นเห็นสองดอกเสมอกัน
ไอ้
นี่ อ่ะก็เห็นพร้อมกันนี่นี่
ไม่หาว่า
แน่มากพอเลย
นะครับ
ฮะ มาแล้วครับมัน
มาแล้วมาแล้ว
ขนาดมาสวยกว่าเขาเนาะ
แม่นครับผม
อืมบ่หลายก็จะว่าเปล่าเด้อครับ ให้พี่น้องได้มีความสุขน้ำสองบ่าวเนาะ
ครับผม
ครับ
โอ้ยหล่มจะเนาะ
อีกดอกนึงครับโครงการคนละครึ่ง
แม่เนาะอันนี้บ่าวพุ่มพอนี่
เนาะโมเมนต์เด้อ
แม่นพูดแนวนี้
มาต้นพ่อ
ไปครับผม
หมองนี้สามสี่ดอกครับ
อืมเป็นของงามแล้วบ่าวเนาะ
แม่นครับ โอ้
นะครับ
นี่ครับ ต่อใจไผ่เนาะบ่าวเนาะ
อืมมองนี่แฝดตัวล่ะ
แฝดเนาะบ่าวเนาะ
นั่น
อืม อ่ะดอกนี้ได้บ่บ่าว
เดี๋ยว
อ่ะคือจังหมุนดินขึ้นมาเห็นบ่ เอาเบิ่งกัน อ่ะอู้ได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่นั่น
แต่ว่าอยากอยากหัดเนี่ย
แม่น
เวลา
อยากหัดกินนะบ่
กินและบ่าวเมื่อวาน
เข้ม หาว่าไปบ่พูดกันเลย
ล้างยากเห็ดดินทรายนะล้างยาก
แม่น
ครับ
โอ้ยพี่บ่าวพุ่มมาพุ่มเตะไป
ใช่ล่ะ
นี่จูมมา
หืมบ่าวต้นตัวยางมาทางนั้น
บ่าวนี่ โมเมนโมเมนนี่
แม่นบ่
บ่าวพุ่มมันย่างมากกว่าบ่าวต้น
อืม โทษแต่บ่าวภูมิมันละ
พุ่นดอกหนึงอยู่พุ่น
บ่าวภูมิมันได้ยางมาทางนี้
บ่าวพุ่มตัวย่างมาก่อน
แค่ก้าวมาซื่อๆอ้าว
นี่ นอนนี่ก็เหยียบไป
โมแม่น มีคนมาก่อนนี่เห็นบ่บ่าวต้นหาคาไว้
นะครับ อ่ะอาจจะแมนบ่าวพุ่ม
ครับโอ้ยหนึ่งสองดอกครับ
สองดอกครับงามๆเลย
งามงาม งามงามเลย
นี่ครับผม
สิว่างามเลยยังงามงามเลย
งามเลยตัว
อืม ดินพันกันอยู่ว่าซั่น
ไปครับ เออนี่ครับมองอีกสามตุ่มสี่ตุ่มนะบ่าวเนาะ
ครับผมกำลังงามๆเลยนะบ่าวเนาะ
นี่ครับเขียวไข่พ่นตัวนี้บ้าง
นี่ครับของไข่พ่นมาบ่าว
แม่นนี่
โอ้ย
ทีละขา
ขาเป็นขาเนาะ
อืมอีกตัวนึงเขียวว่าเบาเหยียบนี่
นี่
นี่เขาไข่พ่นนะ
ครับ ที่บ้านอีกดอกนึง
เฮ้ย
ได้ล่ะ
ได้ละ
พี่พี่พี่เห็นบ่บ่าว
นี่บอกเห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นครับ
นี่ครับ
เปิดแฟลชด้วยครับช่วงนี้
อืม เนี่ยมันมันที่คึมๆเนาะเบาเนาะ
แม่นครับแต่ว่าฝนบ่ตกหรอกครับมื้อนี้
ฝนบ่ตกครับมันคึมไปซื้อ
ครับฝนนะครับเห็ด
งามเลยครับไปครับไป
จักดอกครับอยู่นี่
สองดอกครับ ดอกงามๆเลยเบาเอ้ย
มื้อนี้เห็ดบ่ค่อยหลายไปไหนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ เห็ดบ่หลายดอกแต่คนหลาย
คนหลาย คนหลายครับครับมื้อนี้
คือเท้าดอกนึง
สองดอกบ่ป้า
แม่นเห็นบ่
เดี๋ยวเด้อครับ ให้พี่น้องมันเห็นนำเอาเด้อ
งามเลย
เอาอยู่นี่แหละเนาะ
นี่ละ เอาที่นี่แหละครับอย่าไปไกลเถอะ
ย่านบ่าวต้นเล่น
<laughs> มาพุ่มเล่นเองซ้ำมา
ฮะ โอ้ยมีแต่ดอกงามเนาะป้าเนาะ
แม่นครับมีแต่ดอกงามๆครับ
คุณนาย
สุดยอดป่ะพี่น้อง
สุดยอดครับ
ถามพี่น้องไม่ได้ถามบ่าวพุ่ม
ตอบแทนพี่น้อง เห็ดแดงครับ อ๋อว่ามันเห็ดกอเนาะมาเนาะ
อืม แม่นดอกใหญ่ดอกงามพร้อมนะ
ครับ นะครับอีกจุ่มนึงครับ
อืมงามเลยตัวเบา
งามเนาะ
อุ้ยขานั่นครับเอานี่ครับพี่น้องครับผมนี่ก็สองตัวนะเบาเนาะ
ครับ
นี่ไง มีแต่ตัวเขียวๆเลย
ครับอีกดอกนึงครับ
นะครับอีกดอกนึง
กำลังบานเนาะบ้าเนาะ
แมน ครับ สีมันดีเหรอพี่น้องเอ้ย
สีมันเนาะ
สีเห็ดนี่ละ
บ่ได้งามๆเลยครับ
เขียว งามเลยครับ
ได้อยู่บ่บ้าดอกนี่
มึงกันนะบ่าวเด้อได้อยู่ได้อยู่แข็งอยู่
อ่ะ เมื่อวานเข้ามาบ่พอเนาะ
แม่นนะเดี๋ยวข้างในเน่าบ่าวพูดไหม
เนาเลยเนาะ
ที่ได้ก็เด่น
ครับอีกจุ่มนึงครับ
งามเลย
มามาบ่ไก่กันมาได้เนาะ
นี่ครับนะ
มาแล้วเนาะบ้านเนาะ
หมานอยู่ครับหมาน
มาเนาะมา
หมานผมเป็นหมาหมาน
โอ้โหนี่คือเจ้าบ่เห็นบ่บ่าว
เนาะมีแต่ดอกจุ้งๆงามๆเนาะบ่าวเนาะ
ครับ พอได้เก็บอยู่เนาะ
ครับพอได้เก็บอยู่
คิดว่าสิบ่ได้เนาะ
แม่นครับผม
นี่ครับ ดอกตูมก็ยังแนมยากเนาะ
แม่นครับ
ใส่ละบ่าวอีกดอกนึง
พูดพูดบ้าง
ปลากระพุนอีกดอกนึงบ่าวอู้ยใต้
โอ้เอาพูดบอก
ใต้เงาไหมครับ
โอ้ยนี่ครับ
ได้บ่นี่
ได้ ไปมองไหนบ่าวพุ่มนำเลย
พูดบ่าว ต้นไม้ต้นนั้นน่ะสองงิมน่ะ
สองยิ้ม
ครับ
สองยิ้มเลยเนาะ
นั่นบ่าวแนมเห็นบ่บ่าวพุ่มก็ยังแนมเห็นหัวอยู่ หัวเห็ดนั่นนี่
ไปวะ
นี่
โอ้
หืม
ยดอกมันง่ายมันงามตอนนี้
อืม
ตุ่มมาหน่อยเด้อโอ้ย
ขนาดดอกใหญ่อยู่
ขามันเนาะ
ใหญ่กว่านี้ก็สิบ่เห็นเนาะบ่าวเนาะ
<laughs>
อ่ะมีอีกบ่บ้าเพิ่นกันน่ะ
ผมมีละเบ้า
ครับ
ไปครับมา
ตุ่มนึงครับ
อืมหมองเดียวกันนะโดดเนาะเบ้าเนาะ
ครับ
นะครับ
อันนี้ครับตุ่มนึงครับ ดอกที่สองครับ
อืมนี่ครับ
งามเนาะ
งามอยู่
ครับ อ่าเดี๋ยวพอแกงพอปวนแล้วเนาะมาเนาะ
แม่นครับผม
มีนี่เงาไหมครับถามดอกครับ
อืมครับเอายากอย่างได้บ้าพุ่มเลย
ครับ แงะดูกันนะบ้าวไทยบ่
อึบนี่ นะได้อยู่
เดี๋ยวเนาะ
อยู่ได้อยู่
มีนี่เงาใหม่ไปนี่ก็ยังอยากออกอยู่
แม่น อ๋อก็คือเรื่องคนนี่ละ
เฮ็ดยังนี่เปล่านี่
เห็ด
เฮ็ดปวกบ่
โมแมน ไม่เห็ดป่วยอย่างนั้นนั่นบ้าพุ่มก็ได้
กินในเขาโรงพยาบาล
ครับ แมน
คือจังเฮ็ดปวกได้เปล่าเอามีสามดอกมาเปล่า
เห็ดไอ้เห็ดเห็ดละโงกกระเดียน
ครับมีสามดอกเนาะ
แมนครับผมมีสามดอกครับ
โอ้ยมาเด้อกันเด้อครับพี่น้อง
หมุนมีสองตูนะมาเนาะโอ้ขาไหม
อ่ะ กำลังงามๆเนาะ
แมนครับผม
อ่ะ เป็นครับอีกดอกนึงเออ
โอ้ย
หัวฟัดไหม
เนี่ยไปต้นต้นใหม่ก็เป็นพี่น้องเลย
อ่ะนี่ครับพี่น้องเพิ่นว่าอันเห็ดนี่บ่แม่นเด้อครับ
เฮ้ย
บักเอียงกันนี่
งามบ่แม่นพี่ต้องเห็ดเบา
อ่ะ
ดอกงามๆเลย
ครับ
นี่บ่ล่ะซองบ้างเนี่ยอ้าวนี่ครับมันอีกสองดอกนะบ่าวเนาะ
ครับ ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะมาเนาะ
โอ้ ดอกบ่ใหญ่ครับ
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
ปึ๊บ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 อืมนี่ครับได้อยู่
ไหนบ่เปล่า อีหยังหลับไปแบงคือปิด
แล้วบอกปวกได้เบา
อ่ะ ครับ
นี่ปวกที่กัดเด่น
อ่ะห้องนี้ดอกมันใหญ่ไปไหนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับผมนี่ครับ
ก็พอได้เก็บพอได้เล่มอยู่เนาะ
แมนแมน
มีเห็ดกอเบา
แมนแมนมาพุ่ม
ๆอ่ะ
อืมดอกนี้ต่อ
ได้บ่ล่ะ
ได้งามๆแข็งแข็งอยู่
อืม งามเนาะ
อืมแมนครับ
เห็ดขาใหญ่ครับ อ่ะ
เห็ดทานนี่ออกไม่แล้วมาพุ่มโอ้ย้
โอ ยขา
ขาเนาะ
ของแสบเนาะว่าเนาะ
ของแสบเอาไปซุป
ครับ อ่ะกลัวสิพออุ้มนี่ครับ
แมนครับผม
อ๋ออันนี้ก็ยังเหลืออยู่
อืม สองสามดอกอยู่มาพุ่ม
ให้ได้เก็บอยู่เนาะบ่าวสามดอกเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับ
ดอกจุ้มๆงามๆเลยดอก
ครับ
ดอกนึง
วันนี้เมื่อยเป็นพิเศษนะบ้างเนาะ
แมนครับในย่างไก่
ในย่างไก่ครับ
โอ้ยยังมาพุ่งขึ้นไปได้เออขึ้นได้แล้ว
ได้ปะ
ครับนะ
ได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อเริ่มมันแล้วครับ
เริ่มมาแล้ว
ให้ดินอีกสองดอกครับ
อืมเห็นดินครับ
อ่ะ ได้ยินนะบ้างเนาะ
ได้อยู่
อ่ะ อีกดอกหนึ่งครับ
อืมนี่ครับ
อืมงามเนาะ
งามๆเลย
ครับ สำหรับปีเห็นแล้วครับวันนี้ <laughs> ยันบ่เต็มตาครับ
เมียนครับ
นี่ครับมาพอดอกมาตุ่มแล้วเนาะ
ดอกงามเลยครับ
อืมเห็นอะไรครับอีกสองดอกอู้
ครับ อืมดอกยางงามมาพุ่ม
เสียงคนมากครับ
เห็นครับผม อืม
เห็นอะไรครับสองดอก
โอ้ยมึงเนี่ย
กำลังออกเนาะเบ้า
แมนแมน
ครับ อืมเห็ดไข่ก้นครับเห็นบ่
ถุงนึงแมนแมนเบาพูดหน่อยผักจำเนาะ
อืมฝังเปาะเนาะ อ่าใส่เบิ่งกันนะเบ้าได้หลายปานใด
ตีตื่นกันมาแล้วครับ
โอ้ ยกระตาใหญ่เลยครับใหญ่กว่าหมู่บ้านเนาะ
ตาไง
นี่แหละครับ
ไงกับว่าไหมครับ
ครับ
ไปครับเบา
เห็ดผึ่งกาแฟครับ
ดอกงามนะบ่าวเนาะสีก็งาม
อืม ครับ
อืม
เห็ดกอครับ
อืมดอกเดียวเนาะ
อย่างว่าดอกสองดอกเนาะ
นี่ครับผมนั่น
เห็ดกอครับ
โอ้
อ๋อดอกแรกเนาะเห็ดกอใหญ่
ตัว ดอกแรก แมนครับนั่น
อ่ะ ขุดท่าของเห็ดไข่เปล่าเห็ดเขาไข่พ่นครับ
แค่พ่น
ทางไปน้ำกันครับ
อืมดอกไม้ใหญ่น้ำพันเนาะ
ครับ เนี่ยดอกมันใหญ่แต่หอมได้เปล่า
โอ้ยขาอย่างเงา
ครับ อืม อ่ะตีตื่นขึ้นมาแล้วครับ
ตีเต็มแล้ว
นี่ครับอีกดอกนึงครับเห็ดกอ
อืม
มันใหญ่เป็นไหนนอกปลาเนี่ย
แดงจึงคืนเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
อืม แดงคักแดงแน่เนาะ
แม่แดงงามพร้อมนะ
ยางมาไก่เติบเนาะบ้าเนาะ
นี่ครับผมจะสิพอเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
ครับ มันดีหาเห็ดยากแท้ครับ
มันก็พูดถึงว่ามันหลายบ่มันก็หลายได้บ่าวพุ่ม
หลายแต่ว่าคนหลายกว่าเนาะ
คนก็หลายไปนำ
ครับ
นะครับ
อ่ะ อ่ะได้ผู้ปุ่นหน่อยนะบ้านเนาะ
บุญจะบาว่าปนเบอร์นี่ดอก บ่าวพุ่มเลย
<laughs> มองนี่อีกสองดอกครับ
นี่ครับได้บ่ละบ่าวได้อยู่ตัวนี้
ครับ
ครับ
ดอกสองครับ
ครับ
ตุ่มๆเนาะ
แมนครับผม
นี่ครับอีกตุ่มนึงครับ
งามเลยบ่าวนี่โอ้
ยังมาบกไก่ไม่ได้เนาะ
แมนครับผมอ่าหมองอีกสองดอกงามๆครับพี่น้อง
นี่ฮะกำลังงามๆเนาะ
แมนก็ต้องงามๆเลยครับ เอาอีกดอกนึงบ่าว บ่
วันนี้ไม่ได้หัวเลยครับช่วงหลังๆหาเห็ดยากแห้งเนาะมาเนาะนี่เนาะ
แมนครับ แมนครับผม เสียงคนก็มาเรื่อยๆเนาะบ่าวเนาะ
มาได้เห็ดทานไม่ได้ใส่เนี่ย
นั่นได้อยู่หันบ่าว
โอ้เกือบเต็มตาตัวแล้วมาเนาะ
แมนครับ
เห็นเบ้าอีกตุ่มนึง
โอ้ย ยางเข้ามายางไกลเติมเนาะ
ครับได้ว่าระบาดดอกนี่
เออได้อยู่บ่าว
อ่ะ
โอ้ยดอกงามปานนี้บ่าวเอ้ยเดี๋ยวที่ว่าได้อยู่บอกผมว่า
กำลังงามๆเนาะ
นี่ก็ได้งามๆครับ
อ่ะ กำลังใกล้สิเต็มตาแล้วครับเห็ดหยังเบ้า
ไก่นะครับ เออไฟพ่นบ่าว
อ่ะจักดอกครับ จุ่มเดียวจุ่มเดียว
โอ้
เอียงล่ะ
น้ำ
น้ำ <laughs> เอา
นี่ครับ
อืม
หาไงเลยครับแม่นครับ
ตุ่มใหญ่เนาะ โอ้ย
อืมมันที่น้ำนี่ย่างแหลม
<laughs> หัวเพิ่นต่ำครับนี่
อ่าครับพี่น้องครับ อันนี้ครับมาเบิ่งเห็ดนะน้ำกันครับพี่น้อง
เบิ่งซื่อๆเห็นบ่
เบิ่งซื้อ
<laughs> อ๋อพี่เฮ็ดหยังเนี่ยบ้า
นี่ครับโอ้เห็ดเขาไข่มันนี่กันหลายเติบครับส่วนลายจะเป็นจูมเนาะมาพุ่มเนาะ
ครับ ครับผม
เห็ดเผิ่งเนี่ยอยู่สองสามดอก
แม่น
เห็ดนาแลก็สองดอก
ฮะเอียงล่ะ
อีกเขาจะตัดไหม เห็ดที่หมดพี่น้องเลย
เอา
นี่นะครับเห็ดทางอะไรสามสี่ดอกครับ
เอาไปกันนะ ครับ
นี่นะครับมันนี่คนหลายพี่น้องในเห็ดมันก็ถือว่าได้หลายเติบได้พี่น้อง
ครับได้พอได้แกงแล้วบ้างเนาะ
แม่นครับเข้ากันเลยเปลี่ยนตาไม้น้ำเนาะครับเนาะ
อ่า
นี่ครับ
บอกพี่น้องก่อนสิกลับบ้านหน่อยเร็ว
ครับผมเบาตึงกับเบาพุ่งกับไม่ยังไรหรอกครับ ก็ขอขอบพระคุณที่พี่น้องเขามาเบิงเบิงไอ้คลิปสองบาทนะบ่าวพุ่มเนาะ
แมนกดไลค์กดติดตามเนาะ
แม่นครับทั้ง เอฟ ซี เก่าทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะครับเนาะ
ครับผู้ของมาส้มรับส้มทั่วโลกเนาะ
ถ้าบ่มี แม่นครับผม
ครับ
ถ้าบ่มี เอฟ ซี นี่ก็บ่มีสองบาทในมื้อนี้หรอกครับ
ครับผม
เบาเบาถึงเบาพุ่มก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะ มือนี้จนหัวบออกแล้วมาเนาะ
แม่นครับ
ย่างหาเห็ดจนขาลาก
ยางทัวปลาเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ครับ
ปวดขาอย่างขนาดเลยครับ
ครับเขาตัดเขาตัดใหม่บ่
เขาจะตัดใหม่ครับพี่น้อง
อ่ะ
เอาละครับบ่าวต้นกับบ่าวพุ่มก็จะขอลากลับไปก่อนนะครับมื้อนี้ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะครับ
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีครับจำพรคลิปหนาเนาะ
สวัสดีครับ แม่นครับผม
ไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ